ไปเลยแม่
เป็นไงคะวันนี้เปิดตัวหนุ่มหล่อสุดหน้าใสคนนี้กับกันแดดตัวใหม่ของเรา
เป็นไงบ้างน้องโฟร์ท
ครับดีใจมากครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากเลยครับพี่
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ที่จริงเนี่ยผมเคยคุยกับพี่โยแล้วบอกว่าพี่โยทำไมไม่เป็นพรีเซนเตอร์เองเพราะว่าพี่อะหล่อขนาดนี้
คือออร่ามันระดับมันวัดกันไม่ได้เนาะคือของน้องเนี่ยประมาณนั้นเลยฮะ
ไม่ ไม่ไม่ ไม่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 
คือที่เราใช้น้องโฟร์ทอะครับเรารู้สึกว่าน้องโฟร์ทเป็นคนที่น่ารักมากแล้วเป็นคนที่ เหมือนกับว่าเหมาะสำหรับสินค้าตัวกันแดดของโยเนี่ยครับตัวนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีความ tone up มันมีความแบบเหมือนกับพิเศษ
อืม
แล้วก็มีความหน้าใสอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็กันแดดได้จริงอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็กันแดดของเราเนี่ยฮะเราแบบเหมือนกับว่าเราตั้งใจพัฒนามาเป็นพิเศษมากๆเลยนะครับเราใช้เวลาประมาณ2ปีในการพัฒนามาเนี่ยฮะแล้วเราก็รู้สึกว่าตั้งใจกับงานนี้มากๆแล้วก็จริงๆ
อ่า
งานวันเนี้ยฮะดีใจมากที่น้องๆแฟนๆเนี่ยมีความสุขใช่แล้วก็มีความสุขด้วย
มาเยอะมาก แล้วมาเยอะมาก
ครับจริงๆมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆมันเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งเราวางการเติบโตครั้งนี้ไว้ยังไงบ้าง
จริงๆเหมือนกับเมอร์ซี่เราเติบโตขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ๆอ่าปีนี้ก็ปีที่10เนาะของแบรนด์เราใช่ครับแล้วก็ขยายช่องทางการขายแบบเยอะมากโดย
ใช่ครับ
อืม
เฉพาะแบบพวกร้านสะดวกซื้อยิ่งทำให้แบบว่าซื้อง่ายมากๆพอพูดถึงเมอร์ซี่ปุ๊บก็คือ
ใช่ฮะ
หาได้เลยว่าจะไปซื้อที่ไหนยังไงอย่างเงี้ยครับอ่าฮะ
อืม ดูมันมีความสนุกสนานแล้วก็กระจายออกไปหลายๆประเทศ ไหม
หลายประเทศเลยเหรอครับ
หลายๆประเทศไหมที่วางไว้เนี่ย
ตอนนี้ยังอยู่ในไทยอยู่นะครับแต่ก็คือถ้าประเทศไหนใครที่อยากจะร่วมงานกับเมอร์ซี่ก็เราก็ไม่ปิดกั้นนะครับเราก็เปิดรับครับ
ครับแล้วก็ตอนนี้จริงๆเหมือนคล้ายๆกับว่าเหมือนต่างประเทศนะครับเวลาเหมือนเราเริ่มมาถูกเป็นเหมือนแบบหนึ่งในสินค้าที่ถูกพูดถึงว่าอ่ะ10อย่าง5อย่างเวลาเข้าเซร้านสะดวกซื้อ
มี อืม อ่า อ่า
ในประเทศไทยอยากได้อะไรจริงๆเราเริ่มติดอยู่ใน top list ของเขาอย่างเงี้ยครับก็ทำให้เราแบบเอ้ยดีได้รับ feedback จากต่างประเทศเวลาเขามาไทยเนี่ยเขาก็หยิบเรากลับประเทศไปเยอะเลย
เพราะว่าหน้าน้องโฟร์ทครับ
นี่อ่ะต้องถาม
ไม่ใช่ครับเพราะว่าสินค้ามันดี
เหตุผลการเลือกน้องโฟร์ทเลยฮะ
เหตุผลการเลือกน้องโฟร์ท
จริงก็หลักๆก็หล่อเนาะ
หล่อ
<laughs>
หล่อน่ารัก
หนึ่งละอ่า
แล้วก็เป็นคนคือน้องเป็นคนเวลาทำงานด้วยฮะคือจริงๆ
ฮะ
เป็นคนที่เวลาทำงานด้วยเหมือนกับที่เราเห็นในสื่อเลยเป็นคนน่ารักแล้วเป็นคนกันเองมาก
อ่า
คือ มีกระซิบกระซิบ
เออ
<laughs> เป็นคนน่ารักเป็นคนกันเองฮะแล้วก็เป็นคนแบบง่ายๆแล้วก็เป็นขยันทำงานแล้วเป็นคนมีเสน่ห์มากครับ
อ่า อืม เออ
energy แบบเยอะอะเยอะมากๆตอนเราทำงานนี่คือจริงตอนเราถ่ายกันแบบ12ชั่วโมงเนาะชั่วโมงที่11เนี่ยน้องก็ยังแบบสดใสอยู่แบบ
อืม
อืม
ใช่
เต็มที่มากแล้วก็แบบเอ้ยประทับใจ มากเลยครับ
ฝั่งโฟร์ล่ะพี่โฟร์เป็นยังไงบ้างคะ
มาถามพี่โฟร์ทบ้างลูกในการร่วมงานในครั้งนี้มันตื่นเต้นอะไรยังไงขนาดไหนครับ
ครับก็ดีใจมากครับที่พี่สองคนเลือกผม
เหมือนกัน
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับน้อง
นะ
เออ
ก็เดี๋ยวจะพยายามช่วยสุดตัวเลยครับผมช่วยแบบว่าโปรโมทครีมกันแดดเมอร์ซี่นะครับ
อืม
ขอบคุณครับ
เออดูแบบพี่โฟร์ทยังเขินๆเนาะมาร่วมงานพี่โยเออ
ยังเขินทั้งสองท่านอยู่เลย
ปกติน้องเขินคนอื่นไหมฮะ
ตื่นเต้นเลย
<laughs> ยังไงมันมีความรู้สึกยังไงตื่นเต้นไง
ครับก็ตื่นเต้นเพราะว่าวันนี้คนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้มาร่วมงานกับเมอร์ซี่ครับคือเป็นแบรนด์แบบว่าชั้นนำเลย
อืม
ครับ
ก็ดีใจ
การทำงานเบื้องหลังเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ดีใจก็คือพี่โยลงมาคุมงานเองเลยเวลาแบบว่ามาดูเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ
TVC อะไรเงี้ยเขาก็แบบว่ามากำกับเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ดี
ใช่ฮะ ครับ ก็คือพวกเราอะฮะโยกับนู่เนี่ยเวลาออกกองภาพนิ่งออกกอง TVC อะไรอย่างเงี้ยก็เราจะเป็นคนคิดคอนเซปต์แล้วเราเป็นคนคิดเนื้อเรื่องคิดอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็จะลงมือทำเองซะเยอะเพราะว่าอย่างโยก็ทำงานในวงการมาก่อนนู่เขาก็เป็นเบื้องหลังอะไรอย่างนี้มาก่อนตลอดนะฮะเราก็จะรู้ว่างานมันจะต้องทำยังไงการที่เรามาช่วยคุมน้องอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ง่ายขึ้นได้ผลงานที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะพยายามทำเองไม่อยากจะปล่อยด้วยครับ
อ่า ครับ ครับแต่น้องทำงานง่ายครับอันนี้ยืนยันว่าแบบประทับใจเลยแล้วจริงๆน้องเหมือนเป็น
อืม
แบบยังเป็นใหม่เนาะในวงการแต่พอวันที่เราทำงานในแง่ของแบบพรีเซนเตอร์งานถ่ายเนี่ยดูแบบโปรมาก
เก่งเก่งมาก
เก่งแบบเราจะมีคำว่าแบบเก่งมากเร็วมากต่างๆในกองอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
อืม
คือจะมีการกรี๊ดกัน
นะฮะ
ครับ
นึกออกไหมครับเว
<laughs>
ลาที่แบบว่าอุ้ยรูปดีมาก
เออ
อย่างเงี้ยฮะ
เออ
ทั้งกองตลอดเวลา
energy แล้วน้องก็จะหลุดขำออกมาเลยฮะ
ใช่ครับผมก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> ไม่ได้เขิน
เออ <chuckles> อย่างวันนี้เองกระแสตอบรับก็ทำให้เราชื่นใจว่าแฟนๆกันมาเยอะเลยเนาะพี่โยเนาะ
อืมใช่ครับ
จริงๆก็แบบพอน้องเลยแหละเนาะ
แฟนๆมาเยอะ
อ่ะงั้นเดี๋ยว
ให้น้องใช่
อ่ะ ให้กับใครเป็นคนฝากดีให้ไอให้คุณฝากกันเลยเออ
อ่ะ ครับก็ ยังไงฝากน้องโฟร์ทด้วยนะครับ
ครับ
<laughs> ฝากน้องโฟร์ทแล้วก็ฝากแบรนด์เมอร์ซี่ด้วยนะครับเราก็มีตอนนี้มีกันแดดนะครับทาหน้าแล้วก็ทาตัวด้วยนะครับครับผมก็ยังไงทุกฤดูในประเทศไทยใช้กันแดดได้ตลอดนะไม่ใช่แค่หน้าร้อนใช่แต่ตอนนี้หน้าร้อนแล้วนะ
ใช่ครับ ใช้
อ่า
กันแดดนี่จำเป็นเลยจริงๆประเทศไทยเป็นกันแดดเป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากนะครับ
ใช่ ใช่ผมขอพูดนิดนึงก็คือว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยกันแดดถ้าเราไม่เจอแดดเราก็ไม่ต้องใช้จริงๆแล้วเนี่ยฮะแดดเนี่ยมันทำปัญหาให้กับผิวเราได้เยอะมากเลยนะการจริงๆการที่เราใช้พวกครีมต่างๆที่บำรุงผิวเนี่ยอันนั้นคือแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแต่กันแดดเนี่ยคือเป็นการจบปัญหาที่ต้นเหตุ
อืม
คือถ้าเราป้องกันแดดเนี่ยมันจะไม่ทำให้หน้าของเรามีริ้วรอยไม่ทำให้หน้าของเราหมองคล้ำไม่ทำให้เป็นจุดด่างดำต่างๆไม่ทำให้เป็นฝ้าก็คือพวกครีมต่างๆเนี่ยฮะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแต่กันแดดแก้ที่ต้นเหตุเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ใช้กันแดดกันทุกคนครับ
อืม ครับโอเค
ค่ะขอบคุณ
ได้ครับ
ครับ
นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อ่ะ insert ก่อน insert
ฝากต่อด้วย
ได้เลย
ก่อน
อ๋อ
ได้เลย
อย่าเพิ่งเปิด
insert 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 insert
ถ่ายภาพนิ่งก่อน insert ก่อน <chuckles>